อะไร one two three สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับ ช่องรายการฉลุยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดบ้าน มาวันนี้เราจะมาบ้านเพื่อนมาเปิดบ้านดูของเล่นเก่านะครับ พอดีเพื่อน เพื่อนเขาเก็บบ้านแล้วแล้วก็มีของเล่นเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็จะมีของเก่าๆเนี่ยเพียบเลยเรามาแนะเรานี้มาแนะนำตัวทีมงานกันก่อน โอเคอ่าผมชื่อบูมหอยนะครับอ่าส่วนอีกคนนึง
ชื่อเบิร์ดครับ
อ่า ก็เรามี ตัว
ชื่อมดครับ
อ่าโอเคชื่อมด
เป็น เป็นเป็นอะไรครับครับ
เป็นเบื้องหลังกล้องครับผม
โอ้โห
เป็นเบื้องหลังกล้อง
ใช่
ยอดมากโอเควันนี้
เป็นเป็นช่างแต่งหน้าทำผม
ใช่
ก็วันนี้มันจะมีของเล่นเก่าที่เราเราเก็บขึ้นมาเนี่ยจากการค้นบ้านเนี่ยมันก็จะมีของเล่นแต่ละอย่างมันจะมีเหมือนมีอดีตบางอย่างที่ฝังใจมีความอินมีความอะไรพวกนี้อยู่
อ่า
หน้ามึงใส่ปิ๊งเลยเฮียตัวเนี้ย
นะครับ ฮะหัวล้านครับผม หัวล้านครับ โอเค
เออ โอเคครับก็ เดี๋ยว
มาดูดีกว่า
ครับก็คือก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นก็ก็
ใจเย็นนะ โอเค โอเคอีกแล้วโอเคอีกแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไร
กูเป็นอะไรวะ
เอ้าเป็น signature ไอ้เหี้ยทำไมจะพูดโอเคไม่ได้ใครมันจะทำไมกูอยากจะรู้
เออ มาดูของในตู้ดีกว่า
แหมมันต้องมีคำติดปากกันบ้าง เออเปิดเลยตามสบายทำเหมือนบ้านตัวเองอะ
โอ้โห นิวเซนเซย่า
อันนี้ถ้าถ้าถ้าจะพูดก็พูดได้ก็เป็นงานจีนนั่นแหละแบ็คเพกาซัส
อันนี้งานจีน
แบ็คเพกาซัสแล้วก็เพกาซัสก็เป็นงานจีนจะเก็บไม่ครบหรอกเก็บแค่เฉพาะตัวที่ชอบเจมินี่ซากะ เซนเทียโชกายเวอร์จากญี่ปุ่นกายเวอร์หนึ่งอ่ะซื้อจากญี่ปุ่น
ไกเวอร์เนี้ย ไกเวอร์เนี้ยซื้อจากญี่ปุ่นนะอันเนี้ย
เออ ใช่ใช่ตัวเนี้ยซื้อจากญี่ปุ่นซื้อเป็นตัวสุดท้ายตัวแรกจะเป็นกายเวอร์สาม
อืม
ตัวแรกจะเป็นกายเวอร์สามแล้วตัวต่อมาเป็นกายเวอร์สองแขนแม่งหลวมมากซื้อมาจากเน็ตครั้งแรกเลยตัวเนี้ยอยากได้มากไอ้กายเวอร์สองอ่ะเออซื้อมาจากเน็ตแล้วแขนหลวมต้องมาซ่อมแขน
ตัวเนี้ย
แล้วก็กายเวอร์หนึ่งตอนไปญี่ปุ่นกับพวกพวกมึงเนี่ยก็ซื้อมา วินาทีสุดท้ายจริงๆซื้อเฉพาะตัวที่ชอบและตัวที่อยาก ไอ้พวกกันดั้มนี่ก็เป็นพวกตัวพระเอก
กันดั้มเป็น อาร์ อาร์ จี
เป็นข้างหน้าจะเป็น อาร์ จี New Gundam New Gundam อาร์ จี แล้วก็อันนี้เป็น Ellie Strike Ellie Strike เนี่ย อาร์ จี แล้วก็ อาร์ จี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เนี่ย อาร์ จี ส่วนส่วนตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมผมบอกเลยผมบอกเลยตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย มึงอ่ะซื้อให้กู
อ้าวเหรอตัวเนี้ยเหรอ
เออตอนตอนที่ตอนที่แบบ ตอนที่แบบว่าไปไปเดินที่โกะอนิเมะ แล้วกูบอกว่าเฮ้ยหอยตัวเนี้ยกูอยากได้แต่ว่ากูตอนนั้นยังไม่มีตังค์มึงก็บอกว่าเดี๋ยวกูซื้อให้
อ้าวเหรอ
หกร้อยสิบบาทตัวเนี้ย เออ
ไอ้ตัวตัวเนี้ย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 นะดีไซน์ของส่วนหัวมันนะคิดว่าแม่งเท่นะเท่กว่ากันดั้มปกตินะ
อันเนี้ยก็เลยไว้ไว้ อืม เออ มันจะเป็นรุ่นตัวก่อนที่จะมาเป็น
เออมันดู ใช่
Exia ข้างหลัง Exia ตัวใหญ่นั่นนะ เอ็ม จี และ Exia ข้างหน้า เอ็ม จี ก็เป็น เอช จี และกันดั้ม O กันดั้ม O ที่อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็เป็นเป็นพวกพวกกันดั้มตัวพระเอกกันดั้มดับเบิลโอกันดั้มเอ็กเซียและกันดั้มเอทอะไรพวกเนี้ยจะเป็นเฉพาะตัวพระเอกที่ซื้อมาแต่จะมีตัวร้ายอยู่ตัวหนึ่งชื่อเลกิลิสกันดั้มจะอยู่ข้างใน พูดชี้ชี้ไม่ค่อยจะถูก
เออนั่นแหละโฟกัสไว้อยู่
เลกิลิสกันดั้มมีตัวเดียวที่เป็นตัวร้าย แล้วก็นี่ก็เป็น Brave X Kaiser แต่ก่อนนะเคยมีตัวใหญ่ แต่ว่าหายแล้วก็พัง ไอตัวโมไซนั่นก็ อะไรวะฮาไคเดอร์
ฮาไคเดอร์
ก็ชอบ แล้วก็ตัวข้างหน้านี่ตัวพระเอกก็คือคีไคเดอร์ที่กระโดดกำลังจะขึ้น แล้วก็วินสเปกเตอร์เลดไฟเออร์ แล้วก็ชาโดว์มูน
ชาโดว์มูนนี่กูชอบมาก
เออ แล้วแม่งเสือกตรงน่องอ่ะ แม่งเสือกมีขีดเหมือนกันเลยนะ แล้วแม่งวางใกล้กัน
เออ
แล้วก็ข้างๆก็เป็น อ่า เอส ไอ ซี Mask Rider Black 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 อาร์ เอ็กซ์ ข้างๆ วินสเปกเตอร์เนี่ย กูรอจีบันอยู่เนี่ย แม่งไม่ยอมทำจีบันสักที กูไม่ได้เก็บตัวเหลืองตัวเขียว กู กูเก็บเฉพาะตัวที่กูชอบ
คือรอค่ายรอค่ายเนี้ยทำจีบันถูกปะ
เออ เอส เอฟ เนี่ย จีบันกูรอแม่งไม่มาสักที อันนี้คาบุโตะ คาบุโตะเป็น Figure-rise Figure-rise ประกอบ ประกอบแบบร่างเกราะ แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นแรกยังไม่ใช่รุ่นปัจจุบันที่เขาแก้จุดข้อต่ออะไรนะ
อืม
อันนี้ True Ford Mega Man ตอนไปเดินกับมึงที่สะพานเหล็กเนี่ย แล้วแบบว่าเจอมาโชคดีมากเลยตอนนั้นแม่งขายอยู่ คือถูกเลยอะน่าจะเป็นมือสองแต่ถูก แล้วแบบสภาพดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็สองตัวนี้เป็นโคโตโคโตบุกิยะ
ค่ายโคโตบุกิยะ
เออเป็นชุดประกอบ และข้างหลังก็เป็นล็อกแมนเป็นกาชาปองที่ไปซื้อที่ต่างจังหวัดบ้าน
ข้างข้างหลังเนี่ยดูจากหุ่นดูจากหุ่นนะเหมือนเป็นเมกาแมนแบบฝรั่งอ่ะ
เออ เออ แต่ว่าจริงๆแล้วคนคนคนญี่ปุ่นนี่แหละ แต่มันเหมือนเป็นชุด
เออ มันแบบมันบึกบึกอะนะ
เออเออเออ แล้วก็ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ เดี๋ยวค่อยรีวิวอีกที แต่ตัวเนี้ยก็มีความหลังฝังใจมาก ได้มาได้มาโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ตอนแรกนะ
อืม
ตอนนั้นน่ะมีการ์ตูนดราก้อนบอล แต่ได้มาแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มันคือโงกุล แต่ไม่รู้ว่ามันคือโงกุลอะไร ส่วนอันนี้ของปลอม แต่ว่า หงอนหาย แต่เป็นของปลอม
ไอ้เหี้ย
แต่ว่าก็ก็ก็ของเก่าเก็บก็เก็บไว้ อันนี้ก็เป็น
อันเนี้ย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 กูชอบ
เซเว่นอีเลฟเว่น
อันเนี้ยกูชอบ
จำ จำได้ว่าเคยมีฟอร์เต้ตัวเดี่ยวอีกตัวหนึ่งแต่มันหายไป เหลือแต่ฟอร์เต้กับกอสเปล คือซีรีส์เนี้ย โชคดีที่เก็บสีสีแบบคือมันจะทำมาสองแบบแบบแรกคือแบบสีสีที่แบบว่าจะเป็นสีด้านๆแบบเนี้ยแล้วมันจะสวยมากเว้ย
อ่า เออ
สีไม่ครบแต่สวย
อืม
หน้าล็อกแมนคือล็อกแมนเลยเทนกูแมนบลูแล้วก็ไอ้บับเบิลอะไรไม่รู้ไอ้ตัวแฟลกแฟลกแฟลกโจอะไรเนี่ย
อืม
มีตัวเนี้ย ที่แม่งทำสีไม่สวยคือมันจะมีสองแบบแบบแรกคือทำสีสวยกับแบบทำสีไม่สวยแต่ระบายสีเกือบครบเนี่ยคือแบบที่กู
อืม
ได้มาแต่เป็นตัวเนี้ยกูอยากได้ตัวเนี้ยแต่เป็นแบบที่ลงสีแบบเนี้ยแต่ไม่ไม่ได้
เออ เออ
ก็มีแต่ไอ้พวกนี้ก็เลยแบบมีจุดด่างแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวเสียดาย แต่เคยมีฟอร์เต้อยู่ไอ้นี่จุกหายไอ้นี่จุกหายต้องเอากาวมาแทน ไอ้เหี้ย
อันเนี้ยเคยมีอยู่แล้วก็เอามาเอามาแบบติดเล่นอ่ะ
เออเอออันนี้ก็ล็อกแมน
ติดติดเล่นหายหมดละ
ซื้อสมัยตอนเรียนมัธยม ที่เดอะมอลล์เดอะมอลล์งามวงวาน แล้วก็ไอ้พวกนี้ของเก่าแหละเอ้ยมันมีอันนี้อีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเอาพวกนี้ออกก่อน
อันไหน อันนี้ไม่ได้ประกอบใช่ไหม
ยัง
อันนี้ของจีนอ่ะ
ของจีนแท้ ของจีนแต่ได้ลิขสิทธิ์
อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นดีไซน์ดีไซน์ที่จีนเขาดีไซน์เอง
ชุดประกอบ
character เองหรือว่า
ใช่ใช่ นี่ โคตรดีใจเลยที่มันทำไอ้สองตัวนี้มา อันนี้สปอนของแม็กฟาแลนไม่มีฐาน อันเนี้ยของเล่นเก่าเก็บ
เอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ย
มึงดู มึงดูนี่นะ ครับตัวแรก เอาตามความชอบของตากล้องเลยนะครับผม เป็นสปอน ปืนเนี้ยไม่ใช่ปืนของมันนะ เป็นปืนของคนเหล็ก
อืม
แล้วปืนทรงเนี้ยเป็นสีดำเนี่ยมีอันเดียวเป็นคนเหล็กโครงเหล็กรุ่นแรก ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยปืนเนี้ยมันจะเป็นสีเทาแล้วมันสีดำพอดีก็เลยเหมาะกับตัวมันมันดูไม่แปลกแยกตอนแรกใช้ปืนสีเทา แล้วก็ มันยืนเองไม่ได้นะมันมีขาตั้งให้นะแต่ว่าขาตั้งเนี่ยแม่งเสียบไม่ได้ เสียบแล้วแม่งเสียบแล้วแม่งล้มตลอดเลย
มันต้องมีดามอ่ะ
เออกูเลยต้องใช้ขาตั้งของของจีนเนี่ยเอามาใช้แทน แล้ว เป็นของของผมเนี่ยเป็นชุดกระบอง
อืม
ตอนตัวแรกที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นดาบ แอมไอเนี่ยมีหลายราคามากมีตั้งแต่พันกว่าบาท ตอนจองครั้งแรกอ่ะจนถึงจนถึงถูกสุดประมาณแปดร้อยแล้วผมก็เลยรู้จักร้านร้านหนึ่งอ่ะร้าน ร้านในของของมันต้องมีอ่ะ เขาว่าขายราคาแค่แปดร้อยกว่าบาทผม
เขาต่อเขาต่อมันก็เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบพวกฟิก Figuarts หรือว่าพวกแบบ Figma อะไรพวกนี้
อืม
เยอะระดับหนึ่ง เป็นเหมือนของเล่นแต่ไม่ใช่ของเล่นเว้ยเป็นเหมือนของเก็บมากกว่าเป็น Spawn จาก Mortal Kombat ภาคสิบเอ็ด
อ๋อเหรอ
แล้ว แล้วแบบว่าไม่ใช่ Spawn ไม่ใช่ Spawn ที่ตลกมากไม่ใช่ Spawn จากแม็กฟาแลนแต่เป็นแม็กฟาแลนทำ คือค่ายเกม Mortal Kombat สิบเอ็ด เนี่ย
อืม
ซื้อเหมือนซื้อเป็น ดี แอล ซี อ่ะ ไปไปไปลงเป็นเกมของตัวเองแล้วก็เอา Spawn เนี่ยเป็น ดี แอล ซี
อืม
แล้วแม็กฟาเลนน่ะก็ซื้อลิขสิทธิ์ Mortal Kombat สิบเอ็ด แล้วก็เอา Spawn เนี่ยมาทำเป็น figure แล้วมันมี figure ของ Mortal Kombat สิบเอ็ด เนี่ยหลายตัวแต่สนใจแค่ตัวเดียวคือสปอร์ตแล้วราคามันไม่แพงตอนนั้น
อ๋อ เออเออเออ
แต่พอมาดูตอนหลังเนี่ยมันขายกันตั้งแต่ แปดร้อยจนถึงพันกว่าบาทเกือบ สองพัน ก็มี
อืม
อะไรประมาณนั้น
โอเค ใช้ได้สวยงาม
นั่นแหละ นี้ ตัวต่อไปที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือตัวนี้ตัวที่สอง เป็นโงกุลที่ไม่ใช่โงกุล
โงกุลที่ไม่ใช่โงกุล
คือสมัยก่อน <laughs> ตอนดราก้อนบอล แซด อ่ะฉายที่ช่องเก้าเนี่ย
อืม
เราผมอ่ะดูแล้วก็เห็นแค่ว่า โงกุลน่ะมันยังเป็นผมดำอยู่ก็คือว่าการ์ตูนช่องเก้าเนี่ยมันจะฉายช้ากว่าญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วของเล่นน่ะมันจะผลิตมาก่อนแล้ว
เออ อ่า
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ๋อของเล่นผลิตมาก่อนที่เราจะรู้จักไอโงกุลผมสีทองนี้
ใช่แล้วทีเนี้ยพ่อก็ซื้อโงกุลร่างนี้มาให้เป็นการ spoil ที่ยังไม่รู้จักคำว่า
เออ
spoil มาก่อน
อ่า
แล้วตอนนั้นน่ะ ผมอ่ะยังไม่ได้ชอบโงกุลผมดำเพราะว่ามันตลก
เออผมมันแบบทรงมันแปลกๆอ่ะ
เออผมมันแฉกแล้วต่อให้มันเป็นอะไรหมัดไคโอหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ยังไม่ค่อยชอบ จะชอบตอนที่มันพุ่งแรงๆอ่ะพุ่งแรงๆแล้วผมมันจะตั้งๆอ่ะนั่นอ่ะมันจะสวยมันจะเท่
อืม ผมจะตั้ง
แล้วแล้วพอได้มาปุ๊บเนี่ย ก็เล่นจนพังเว้ยเล่นจนแขนแม่งหัก
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะไม่ได้ชอบโงกุลเลยชอบดราก้อนบอล
อืม อืม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ชอบดราก้อนบอลชอบคนเหล็กมากแต่ไม่เคยมีของเล่นคนเหล็กเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าตัวต่อไปเนี่ยจะแนะนำคนเหล็กตัวนั้น
คนเหล็ก อ่า คนเหล็กอืม
คือก็เลยเอาตัวเนี้ยมาเล่นแล้วตัวเนี้ยข้อข้อดีของมันคือมันสามารถถอดเกราะได้
เออ
ถอดเกราะได้แต่ใช่
สมัยก่อนเนี่ย ถอดกรอบแบบได้นี่คือชอบมากเลยนะ
ใช่
คืออะไรที่มันถอดเสื้อได้อ่ะ
แล้ว เออมันเกาะหลังผมมาหายไปแล้วผมเหลือแต่เกาะหน้าเกาะหลังไม่มี แล้วแขนแขนข้างข้างเนี้ยมันหัก
อืมอืม
มันหักผมอยากติดกาวไว้แต่แขนข้างนี้ยังขยับได้อยู่ ก็ก็คือ ผมอะเล่นโดยการที่ หัวมันอะถอดได้เว้ย
อ่า
แต่ก่อนนะหัวมันอะถอดได้
ไอ้
พอหัวมันถอดได้เสร็จปุ๊บเว้ย พอหัวมันถอดได้เสร็จปุ๊บ
ไอ้
กูอะเอาปากกาสีน้ำเงินอะ
เออ
มาวาด มาวาดหน้าให้ซีกนึงอะมันเป็นคนเหล็กและเห็นป่ะมันยังมีคราบปากกาที่เช็ดไม่ออกอยู่เว้ย
เดี๋ยวก่อน
คราบปากกาแม่งยังอยู่เลย กูอะใช้ทินเนอร์ผมอะใช้ทินเนอร์เช็ดเช็ดจนแบบว่าจนจนให้เหลือเป็นแบบเดิมอะ
เออ
แล้วแบบว่าแต่คือมันทำมาสวยมากนะเว้ยแต่ตอนนั้นน่ะมันยังไม่ทันอารมณ์กูไงกูอยากได้คนเหล็กมากกว่ากูเลยระบายหน้ามันซะเละเลย
อ่าอ่า เออเออ
แล้วก็เบื่อทิ้งไปแล้วพอ ไปโรงเรียนเว้ย
เออ
ไปโรงเรียนประถม สักพักหนึ่งเว้ยซูเปอร์ไซย่าแม่งออกมา
โอ้โห
แล้วแล้วแบบว่า
คือเราอะได้ก่อนเลยเรามีก่อนเลย
เราได้ก่อนแต่เราไม่รู้ไง
เออ
มันหมดความสำคัญไปแล้วแล้วแบบว่าด้วยความที่ว่าชินหน้ามันอะ
อืม เออ
ชินหน้ามันไปแล้วอะมันไม่ได้ตอนที่อยากไงมันมาได้ก่อนอยากมันก็เลยรู้สึกแบบเฉยๆ
เออ เออ อ่า
แล้วแบบมันก็พังไปแล้วตอนนั้นอะแล้วตอนนี้ก็คือตอนโตเนี่ยโชคดีมากที่มันยังเหลืออะไรอยู่แล้วก็เลยเอามาซ่อมได้แล้วมันห้อยมันห้อยเสื้อไว้มันไม่หล่น
อืม อืม
ข้างหลังก็ไม่มีมันหายไปแล้ว
อืม อืม
เออแล้วตรงนี้แต่ก่อนมันมีเชือกผูกอยู่แม่งหักไปอันหนึ่ง
อืมอืมอืม
หายไปแล้ว ก็ก็ดีใจนะที่ยังอยู่ แต่แบบณเวลานั้นที่เล่นน่ะไม่ไม่ได้รู้ไม่ได้รู้สึกอินอะไรเพราะว่ามันมันไม่ทันกันเล่นไม่ทันกันแต่ว่าก็ดีใจที่ยังเก็บไว้อยู่
อืมอืม อืม
เออก็ก็ประมาณนี้แต่มันก็พังแต่ว่าสภาพก็ยังใช้ได้
ใช้ได้อยู่ภาพใช้ได้อยู่
เออประมาณนั้น ต่อ แต่พังยับเลย
เดี๋ยวก่อนนะ อันไหนนะนี่เกมเหรอ
เออเกมเหมือนวอตของแท้ของ Nintendo แต่พังหมดแล้ว พังยับ
ไม่คลาสสิก
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
อืม
เออนาฬิกานาฬิกาเฮียนี่ก็ไม่รู้มีค่าอะไรเปล่าแต่หินอ่อนนี่เก็บเก็บเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้หินอ่อน เป็นแบบเก็บมาสมัยเด็กๆอ่ะเหมือนหินหินเขาเรียกว่าอะไรหินหินไดโนเสาร์อ่ะตอนนั้นเห่อเห่อก็เลยเก็บไว้แล้วแม่งก็ไม่ได้ไม่กล้าทิ้งก็เลยเอามาไว้คู่กับนาฬิกามันก็โอดูโอเค
อืม
อันนี้นะแต่ก่อนนะลูกอมลูกอม
อันเนี้ยอันเนี้ย
ลูกอมเนี่ยกูโคตรเกลียดเลย
บอกตามตรงนะกูยังจำรสชาติมันได้สีขาวหวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึง
โอ้แม่งสุด สุด เออ
นะมันจะมีหลายหน้ามากอันเนี้ย
ใช่
แต่มึงชอบแบทแมนไง
ใช่ใช่ชอบแบทแมนเลยเลยเก็บไว้กลไกมันยังใช้ได้อยู่เลยนะ เดี๋ยวแกะให้ดู กลไกมันยังใช้ได้อยู่เลย
คือมันเป็นที่เก็บขนมอะแต่มันก็ไอ้เหี้ยมันก็เท่ดีอะ
เออ สาเหตุที่เก็บไม่มีอะไรมากเลย กูชอบแบทแมนมาก
เออ
กูอะอยากจะเอาหัวมันอะออกมาใส่ของเล่นตัวอื่นแต่แม่งดึงไม่ออก <laughs> ก็เลยเก็บเลยอยู่ยังอยู่ไอ้เหี้ยตัวอื่นแม่งหายไปหมดแล้วไอ้เหี้ย แล้วนี่ สมัยเด็กๆเนี่ยซื้อให้แถวตลาดที่บ้านเป็นตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าตัวเหี้ยอะไรเว้ย
อืม
แล้วก็แบบไม่มีความหมายไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรเลยเพิ่งมารู้ตอนโตเมื่อตอนที่เก็บเนี่ยแล้วเสือกสภาพแม่งยังเสือกอยู่ครบด้วยนะแม่งไม่หายตัวอื่นแม่งหายหมดมีตัวเนี้ยอยู่ครบแม่งมาจากเรื่องไอ้ถ้าถ้าจำไม่ผิดมาจากเรื่อง he-man นะ
he-man
he-man
ยังต้องสะกดดีๆนะไอ้เหี้ย
เออสะกดดีๆ he-man H E he-man
เออ he-man
เออน่าจะ he-man นะส่วนอันนี้ อันนั้นเทปเทปแม่งอัดจนพังหมดเลย
พี อาร์ เอฟ
อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะมาจากเรื่อง Silver Hawk
ซิมโบฮอก
ไอ้สองตัวเนี้ย เอ้ยอันนี้อันนี้น่าจะมาจากเรื่อง Silver Hawk พูดผิด
เออเออเออ
พูดผิดตัวนี้ Silver Hawk ชื่อชื่ออะไรลืมแล้ว
อ่า อ่าอันนั้น he-man
อ่าอันนี้มาจากเรื่อง he-man แต่ว่าข้างหลังก็แม่งแตกหมดแล้วแต่ข้างหน้ายังสภาพดีอยู่ เออแล้วกลไกกลไกมันคือหน้ามันพุ่งแล้วก็อันเนี้ย เดี๋ยวนะ นี่มันยังอยู่นะ
อืมใช้ได้อยู่
กลไกมันยังอยู่ โอ้ยเหี้ย เดี๋ยววางก่อนไอ้พวกนี้แม่งพังยากแต่ว่า เสียดายไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวกูค่อยมาซ่อม
<laughs> โอเค
ไอ้ ไอ้นี่ดึงออกมาได้ขี้เกียจดึงเป็นเป็นหนามอุ้ย หน้าแม่งแหกไอ้เหี้ยแต่แม่งยังอยู่ได้เดี๋ยวค่อยมาซ่อม จริงๆตัวเนี้ยสำคัญนะ แต่ว่า
ตัวไหน
ตัวเนี้ยจีบันสำคัญนะ แต่ว่า มันเป็นทรงที่กูไม่ชอบเว้ย
เพราะว่ามันเป็นสีเขียวป่ะ
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกอะสีอะเป็นสีฟ้า แต่มันโดนมันคือการเวลาผ่านไปอะมันพังแล้วไง สีมันเลยตก ตัวเนี้ย ถ้าอุปกรณ์ครบอะโอเค แต่ว่าด้วยความที่แบบมันจริงๆแล้วแม่งแบบ ดี เอ็กซ์ คือมันเป็น ดี เอ็กซ์ แบบดีมากเลยนะ แต่ว่าแบบกูอะชอบตัวเล็กๆ
อืม
แต่มันหายไปแล้ว โดนโดนอาจารย์ยึดหรืออะไรเนี่ยแหละ แล้วนี่
คือไดโมใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
อะไร
เปล่าเปล่า แซวแซว
อันนี้เว้ย ตัวนี้คือตัวที่อยู่ในความทรงจำที่สุดเลย คือสมัยเด็กๆนะเว้ย รู้สึกจะได้ตอนประมาณปสามหรือปสี่เนี่ยแหละ น้าน้าเล็กซื้อให้ที่เดอะมอลล์งามวงวาน หน้าเนี่ยที่มันหายไปเนี่ย เพราะกูอ่ะไปคว้านเอง เพราะกู เพราะว่าแต่ก่อนน่ะมันจะมีกลไกว่าพอเวลาหมุนแขนข้างเนี้ย
อืม
ไอ้ไอ้หน้าอกเนี่ยมันจะเด้งออกมาเว้ย พอมันเด้งออกมาข้างในมันจะเป็นโครงเหล็ก
อ๋อกูเข้าใจแล้วที่สาเหตุที่ควานเพราะอยากให้มันโชว์เหล็ก
ใช่ กูคิดว่าหน้ามันน่ะ พอเวลาคว้านไปแล้วอ่ะ หน้ามันน่ะจะตรงโคตรงโครงเหล็กพอดีแต่มันเยื้องเว้ย
เออ มันเยื้องไงแม่
เออ มันเยื้อง มันเสือกเยื้องไง แล้วตอนแรกอะควานแค่ตาเล็กๆ แล้วพอควานแค่ตาเล็กๆ แล้วแบบทะแยงทะแยงมองเออก็เลยควานเพิ่ม
มันเห็นไม่ชัดมันเห็นไม่ชัดไง
ควานเพิ่มทีนี้แม่งไปใหญ่เลยเฮีย
อืม
จนจนกลายเป็นแบบตอนแรกมันไม่เละอย่างนี้นะ มันยังมันยังแหว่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 งกำลังดี แล้วกูอะสมัยเด็กๆอะชอบเล่นกับไฟ
อืมอืม อืม
พอเล่นไฟปุ๊บตายหายเฮียแม่งกินเนื้อเข้าไป
อืม
จนแหว่งเละ แล้วก็เลยไม่เล่นอีกเลย แต่ตัวเนี้ยสมัยเด็กๆอะเวลาเล่นกับตัวอะไรอะ
อืม
จะใช้เป็นตัวพระเอกตลอด แล้วแบบแล้วแบบว่าก่อนหน้านี้ก็คือเอาเกล็ดขนมปังมาปั้นโปะหน้าไปเลย
อืม
โปะหน้าใหม่ไปเลย แล้วพอทำไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าแบบ เออ เราจะทำไปทำไมวะเฮียก็เลยแกะหน้าออกให้เหลือแต่ข้างในเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรเงี้ย คือข้างในอะแม่งหักแล้วหักอีกนะกู
เปิดเปิดเปิดในข้างในให้ดูหน่อย
ข้างในอะแขนข้างเนี้ยแม่งหักแล้วหักอีกแขนซ้ายมันอะกูอะซ่อมแล้วซ่อมเล่า แกะมาซ่อมแล้วซ่อมเล่า แม่งก็ยังอยู่อย่างนี้
เออแม่งเยื้องกันเพราะแม่งแบบเนี่ยเห็นดูแล้วแม่งเยื้องนิดนึง
เออ แล้วก็แล้วก็ข้างบนน่ะเมื่อกี้ที่มึงถ่ายอ่ะมันก็จะมีตัวแบบนี้อีกตัวหนึ่งแต่อยู่ในกล่อง
อืม
เป็นตัวที่ซื้อล่าสุดตอนโตแล้ว
ก็คือ
แล้วหน้าแล้วหน้ามัน
ยังดีอยู่ไง
ยังดีอยู่ไม่ได้แกะ แล้วหน้ามันอ่ะแหว่งข้างนี้ แม่งสวยเลย
เออ
ถ้าเกิดตอนนั้นน่ะกูได้ตัวนั้นนะ
จบเลยเนี่ย
จบเลยเฮียแม่งไม่ต้องสนใจตัวนี้
ไม่ต้องคว้าน
เออ แต่แบบพอเวลาไปโชว์ให้คนอื่นเห็นก็บอกไม่เหมือนอาโน กูก็บอกเหมือนเหมือนเหมือนแม่งไม่เหมือนอาโน แต่แต่คือหน้ามันหายไปหมดแล้ว ก็เลยแบบดูไม่ออก
อืมอืม
แต่กูว่าสมัยก่อนอะมันเหมือนเนี่ยแหละครับ ความทรงจำโยนแม่งไอ้เหี้ยความทรงจำทั้งหมด อันนี้ อันนี้ก็คือแบบ ซื้อไว้นานมากตอนไปเซ็นทรัลน่ะรู้สึกว่าจะไปกับมึงด้วยไปกับพวกมึงนี่แหละแล้วก็ไปเจอที่เขาแบบว่าแต่ก่อนน่ะ หนังสือ Hobby Model อ่ะมันดังมากเว้ยแล้วมันจะมี
เออ อ่าใช่ใช่หนังสือโมเดลอ่ะ
หนังสืออยู่ข้างบนเต็มเลยแต่ว่าขี้เกียจแกะ แม่งแม่งมีคนเหล็กโครงเนี้ยเคยขายอยู่ที่เคยเดินไปเดินห้างเซ็นทรัล
อืม
หรือที่ไหนไม่รู้อ่ะ แม่งทำสีสวยอ่ะแล้วแม่งขายอยู่สองพันตอนนั้นอ่ะเคยไปชี้ดูแล้วก็บอกว่า เออตัวนั้นน่ะเท่าไหร่แล้วคนขายเข้าใจผิดเขาก็ยกมาให้กูดูนึกว่าจะเอาเขาบอกอ๋อสองพันครับ
อืม
กูก็เลยแบบโอ้โหสมัยก่อนสองพันนะแม่งแพงมากเลยนะ แล้วก็แล้วก็พอตอนหลังตอนโตประมาณมัธยมอะมั้งไปเดินเซ็นทรัลไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วเจอ
อืม
เจอแบบที่มันเป็นแกะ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 ออกมาแบบเป็นโมเดลสมัยก่อนที่เขาฮิตๆกันอะแล้วมาทำสีเองอะ
เออเออ เออ
แม่งเป็นชิ้นๆแล้วแบบดีใจมากเลยก็ซื้อมาแล้วกะว่าว่างๆอะเดี๋ยวจะทำแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีเว้ย
อืม เออ
ไม่ได้ทำเลยเพราะว่ามันต้องทำสีทำนู่นทำนี่แล้วตัวมันใหญ่พอเอาลองมาวางเป็นตัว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 แล้วมันใหญ่แล้วพอตอนโตมาเมื่อเร็วๆเนี่ย
อืม อืม
เอามาทำเนี่ยถึงได้รู้ว่าซื้อของห่วยมา แม่งหน้าก็เบี้ยวขาก็เบี้ยวขนาดเอาไดร์เป่าผมมาเป่าดัดแล้วนะพอดัดให้มันตรงแล้วอะถึงได้รู้ว่าแม่งหล่อมาเบี้ยวเว้ย
อืม
คือเบี้ยวแม่งทั้งตัวยืนไม่ได้เลยอะ นี่ขนาดแบบ กูเลยต้องทำลวดลวดอะมามาไม้นี่
มาดามไง
เออแล้วน้องชายเขาเสนอไอเดียว่าก่อนหน้านี้ก็มีหุ่นที่กูปั้นเองอะอยู่ในตู้อะ
อืม
เขาก็พ่นสีสีเงินให้เขาบอกว่า พ่นไหมล่ะก็เลยก็เลยเอองานงานมันไม่มีอะไรซับซ้อนไง
เดี๋ยวก่อนนะไอตัวนี้คือพ่นสีแล้วใช่ไหม
ใช่พ่นแล้วแล้วก็
คือตอนแรกมันไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้เป็นสีแบบสีแบบสีเหมือนไอ้ สีแบบเนี้ยคล้ายคล้ายสีแบบนี้เลย
สีครีมครีมนี่เลย
สีครีมครีมแบบนี้ก็คือเป็นโมเดล้อะ
โอ แต่พอพ่นอย่างนี้แม่งสวยว่ะ
เออแล้วตอนเนี้ยเหลือแค่ทาสีตาให้มันเป็นสีแดง
ใช่ไหม เออ
แล้วเดี๋ยวหาที่วางเฉยๆเอเลี่ยนก็ พ่นดำ
ไอเล็กก็พ่นเหมือนกันใช่ป่ะผมไม่เงาแล้วก็พ่นแลกเกอร์ทับเหรอ
ใช่ ใช่พ่นแลกเกอร์ทับให้น้องชายทำให้ แล้วก็เดี๋ยวแค่เนี่ยชิ้นส่วนแม่งก็หาย
เอเลี่ยนนี่แม่งไม่มีอะไรนะคือรายละเอียดแม่งดีอยู่แล้วคือแม่งแค่พ่นน่ะ
ไม่มีอะไร เออแล้วก็ ใช่แล้วกูก็แค่ทาดำตรงฟันแค่นั้นแหละหรือจะไม่ทาก็ได้ถ้าขี้เกียจ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ประมาณนั้น
มีเสนอ มึง มึงคุยสองคนไปแล้วมึงก็เอาไว้ตรงนี้ ของเล่น
อืม คุยกันไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แต่มึงแบบอย่างเงี้ยมันกลายเป็น